สิ่งที่ผิดเป็นประโยชน์ไหม ไม่เป็น ตราบใดที่ยังไม่รู้ว่าผิดจะแก้ไหม เพราะยังคิดว่าถูก เพราะฉะนั้นก่อนอื่นนะคะ ต้องรู้ด้วยตัวเองว่าอะไรผิด อะไรถูก จึงสามารถที่จะคิดที่จะแก้ได้ แต่แม้กระนั้นนะคะ คิดที่จะแก้ไขไหม ขณะนี้รู้ว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ได้มีการเข้าใจธรรมะอย่างถูกต้องเป็นส่วนใหญ่ ถ้าไม่มีการศึกษาพระธรรมด้วยความเคารพในความจริงที่ลึกซึ้ง เข้าใจผิดเลยค่ะ จึงมีการทำร้ายพระพุทธศาสนาและประเทศชาติ สำนักปฏิบัติ ได้ประโยชน์อะไร เข้าใจอะไร อะไรเป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เงินทองที่เสียไปเพราะการสร้างสำนักปฏิบัติมากมายมหาศาลแค่ไหน ซึ่งสามารถที่จะทำประโยชน์แก่ประเทศชาติได้มาก แต่เพราะไม่รู้ว่าผิด จึงไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ เพราะยังเข้าใจว่าถูก เพราะฉะนั้นก่อนอื่นนะคะ ต้องเข้าใจให้ถูกต้อง ซึ่งเข้าใจเองไม่ได้เลยค่ะ แต่จากการสนทนาธรรมะ ซึ่งเป็นมงคลหนึ่ง ทำให้สามารถได้พิจารณาไตร่ตรองว่าอะไรถูกอะไรผิด ไม่มีใครเลย สิ่งที่ถูกก็ไม่ใช่เรา สิ่งที่ผิดก็ไม่ใช่เรา แต่มีจริงๆ เป็นอะไร ก็เป็นธรรมะ เพราะฉะนั้นเราคุ้นเคยกับคำนี้ แต่เราไม่ได้เข้าใจอะไรเลยว่าธรรมะจริงๆคืออะไร คือเดี๋ยวนี้ทุกอย่างที่มีจริงทั้งหมด ความเห็นผิดมีจริง ความเห็นถูกมีจริง ปัญญาความเห็นถูกเท่านั้นที่จะรู้ว่าอะไรผิด และเมื่อผิดแล้วนะคะ ยังต้องอาศัยความมั่นคงว่าจะแก้ไขในสิ่งที่ผิด มิฉะนั้นแล้วก็ไม่มีการแก้ไข ฟังไปก็ผ่อนปรนไปตามคนอื่นที่เห็นผิดๆ ไม่ทำอะไรที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นจึงไม่นำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองในประเทศชาติหรือว่าแม้แต่ตนเอง เพราะเหตุว่าตนเองก็เข้าใจผิดจึงไม่แก้ หรือตนเองเข้าใจว่าผิดแล้วยังไม่แก้อีก และจะเป็นยังไงคะ เพราะฉะนั้นอยู่ที่ความมั่นคงว่าอะไรเป็นประโยชน์ที่แท้จริง คือความเข้าใจถูกต้องในความเป็นจริง ความดีมีแน่นอน แต่อะไรดีอะไรชั่ว คิดเองไม่ได้เลย อาจจะเข้าใจว่ามีทรัพย์สินเงินทองดี แต่ว่าพรุ่งนี้ก็จากโลกนี้ไปแล้ว ได้อะไรจากการติดข้องในทรัพย์สินเงินทอง ซึ่งแสวงหา แต่ไม่รู้ตามความเป็นจริงเลยว่า ความจริงที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้นั้นเป็นประโยชน์ยิ่งกว่าทรัพย์สินเงินทองใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นต้องเป็นผู้ที่ตรงไงคะ ผิดแล้วจะแก้ไหม นี่ก็คือความตรง แต่ถ้ารู้ว่าผิดแล้วไม่แก้ตรงไหม ในประเทศชาติจะเจริญได้ยังไง ก่อนอื่นนะคะ ต้องรู้ว่าความจริงคืออะไร ดีคือดีจริงไหม ชั่วคือชั่วจริงไหมแค่นั้นยังไม่พอยังต้องรู้ต่อไปอีกอะไรดีและอะไรชั่ว จึงสามารถที่จะรู้ได้ว่าขณะนั้นกำลังดีหรือขณะนั้นกำลังชั่วและปัญญาที่มั่นคงนะคะก็จะละสิ่งที่ ไม่ดี แต่ถ้ายังคงหลงเหลือความไม่รู้และความไม่ดีอยู่นะคะแฝงอยู่ก็ละไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องอาศัยคนจริง ทำจริงเข้าใจจริง ถูกต้องจริงๆจึงจะช่วยกันได้ที่จะแก้ไขร่วมมือร่วมใจกันละทิ้งสิ่งที่ไม่ถูกต้อง